สวัสดีครับเนาะพามาเบิ่งผีเสื้ออีกชนิดหนึ่งเนาะ ผีเสื้อหลายๆครับแถวนี้นี่ครับนี่เห็นไหมน่าจะเป็นตระกูลผีเสื้อกลางคืนครับ เป็นสีขาวๆเนาะมีขนมีหยังอยู่ขาพร้อมงามอยู่ครับตาฮักพร้อมก็จะปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติเนาะกี้นี่ก็ย่างไปล้างมือแล้วไปพ้อเขาเกาะอยู่ใบหญ้าย้านคนเหยียบเนาะครับเนาะเลยสิเอาเขามาปล่อยนี่อยู่สูงๆแหน่จักหน่อยคนจั่งสิบ่เหยียบเนาะปล่อยถึงต้นมะม่วงลักษณะก็จะเป็นแบบประมาณนี้เนาะครับเนาะตัวเขาแบบสวยๆเลยครับนี่สวยงามเนาะรอบๆครับ สวยงามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะสวัสดีครับ